กรณีที่ ถ้าฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยอยู่ในรูปของฟังก์ชันตรรกยะหรือฟังก์ชันที่เป็นเศษส่วนนะ เราก็จะ ก็คือกรณีที่กำลังของตัวแปรเศษมากกว่าหรือเท่ากับกำลังของตัวแปรส่วนเนี่ย ของตัวแปรส่วนนะเราก็จะต้องทำเป็นจำนวนคละก่อน นะก็คือ <coughs> เราจะต้องเอา ตัวฟังก์ชันตรรกยะเนี่ยหรือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของพหุนามหารด้วยพหุนามเนี่ย ให้เราเอาไปหาร นะวิธีที่หารเนี่ยให้ใช้วิธีการหารยาว นะเราก็จะได้จำนวนคละออกมาเสร็จแล้วเราก็ค่อยทำการอินทิเกรตนะ โอเคนะครับมาดูข้อต่อไป ก็จะเป็นข้อ6เนาะ ข้อ6 อินทิเกรตนะ dx ส่วนด้วย 2 บวกกับ 3x อันนี้ ทำปกตินะเพราะว่า มันยังไม่ใช่พหุนามหารด้วยพหุนามนะเราก็ใช้วิธีการเปลี่ยนตัวแปรปกติแต่ว่าเราจะทำลัดซะหน่อยนะเราจะทำลัดซะหน่อยนะ ถ้าเราจะทำลัดนะมันก็จะได้เป็น เท่ากับ ให้เราอินทิเกรตเทียบกับตัวส่วนเลยนะให้เราอินทิเกรตเทียบกับตัวส่วนเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เป็น อินทิเกรตเศษ1ส่วนด้วย 2 บวกกับ 3x เสร็จแล้วให้เราเทียบกับ นะอินทิเกรตเทียบกับ2บวก 3x นะแล้วเราก็ ทำการหาอนุพันธ์ของตัวเทียบนะก็คือให้เรา diff นั่นเองนะ diff ตัวหลังเนี่ยนะครับ diff ตัวเทียบ ก็ diff ค่าคงที่2ได้0 diff 3x ได้3นั่นเองนะ ตามสูตรการอินทิเกรต1ส่วน u อินทิเกรต1ส่วน u ได้อะไร ได้ ln u ใช่ไหม ได้ ln u บวก4นะทวนซะหน่อย นะทวนสูตรนิดนึงนะครับ อินทิเกรต1ส่วน u นะ1ส่วน u du เนี่ยก็จะได้เป็น ln u นะได้เป็น ln u เนาะ บวก4นะครับ ln u บวก4เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมองก็คือให้มันเป็นตัว u นั่นเองนะเพราะนั้นเราก็จะได้เป็น จากโจทย์นะก็จะได้เป็น1ส่วน2อินทิเกรต1ส่วน2บวก 3x ก็จะได้ ลอน2บวก 3x 2บวก 3x ส่วนด้วยนะส่วนด้วย3ตัวนี้ ส่วนด้วย3นะแล้วก็บวกกับ4นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากเนาะ